น้องเบิร์ลังเลน้องเบิร์ ลังเลรัว
เอ้ยกูขอโทษ แต่กูสับอยู่
เบิกแล้ว
ต่อซ้ำไปแล้ว
อุ้ยอะไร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 ป๊อกแป๊กกุ๊กกี้
User joined your channel.
ตีหนึ่งรอบ
มันมีทีมด้วยว่ะ
ลังเลลังเลตรงข้ามเห็นไหม
มาแล้ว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 
เห็นแล้วล็อกหัวอยู่เลยจะตาย
สับแม่งเดียวสับแม่งเดียวจานจานไปไหนจานจานไปไหน
ทีมสับทีมหนึ่งข้างสาย
ยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
รวบแล้วมันรวบ
โอ้ยเอ้ยสับแม่งต่อเลย
เฮดิสก็ได้มั้ง เนี่ยเฮดิสอ่ะ
ไงเอาเลเนี่ยเล็งหัวเลให้ร้อนเผา
เอ้ยจะตายแล้วตายแล้ว
ต้องเบิร์น
เบิร์แล้วเบิร์แล้ว เก้า
เจอดาบเราเจอดาบเราดาบดาบลบไอ้สัตว์เอาเอาเอาเลย เจอตามตาม
เบิกแล้วเบิกแล้ว
ลังเลเกิด
ลังเลโดนเบิร์นว่ะ
สับเก่าแล้วสับเก่าแล้วสับเก่า
อะไรเลยเบอร์ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวสับก่อนเดี๋ยวสับก่อน นี่แหละนี่แหละนี่แหละสับแต่ลังเล
ลังเลโดน ลังเลโดนเบิร์นฮะ
กลับมานี่กลับมานี่
มัดละมัดละมัดละ
เอาดิเอาดิกูสับแต่ลังเลอะไรอย่างเงี้ยเลย
โอ้โหเลือดเต็มเลย
มันใช้อะไรวะเลือดเต่ง
เฮดิสตายแล้วครับ
สับสับสับตามรถกูของปลอมหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
ยิงยิงอยู่ยิงอยู่
แม่งขึ้นเลย
น็อตเข้าตีมาดิ
ยิงยิงหนูไหมฮะยิงหนูไหมฮะ
ยิงอยู่
ยิงหนูไหมฮะยิงหนูไหมฮะ
หยุดลังเลก่อน
กูจะสับไป
ลังเลโดนหยุดแล้ว
ยิงหนูพูดไหมเออ
เบิร์ซ้ำอีกที
นี่ไงนี่แหละมึงไม่ติดเอฟเฟกต์ได้ต้องเอฟเฟกต์นึงแล้ว
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
อีเอ้ย
ตรงผมตรงผมตรงผม
นั่นน่ะกองนั้นสับดับกองหน่อย โอเคสวยงาม
มัดแล้วมัดแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเลยเลยเอาเดี๋ยวเลย
เปิดให้เลยเปิดให้แล้ว
มัดแล้วไอ้สับเอาเก่าแล้วสับเก่าแล้ว
ไม่เอาเหี้ยอะไรเอาเลยคนเดียวเลย มันไม่มีตัวตน
เลไปอีกแล้วเหรอ
เลกาจะหมดแล้วเลกาจะหมดแล้ว
เปิดให้แล้วเอ้าเฮ้ยใครลากไป
เอาต่อเอาไอ้เหี้ย
ดับเก่าแล้วดับเก่าแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่กลับมาดิ ยิงให้ยิงให้ยิงให้ เร็วเลยยิงยิงยิง
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
หายไปไหนวะ
อยู่นู่นแล้วในวงแล้วกลาง
มาเบิกมาเบิก
เบิก
ยิงเลย
วงแล้วเบิกอยู่
อยู่เบิกอยู่เบิกอยู่
ไปสับใหม่ไปสับใหม่ไม่ดับโลดับสับอย่างเดียว
เล็งลังเลคนเดียวอ่ะ
นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปไหนเลยสัตว์
ล็อกยิงล็อกยิง
ดับเก่าแล้ว
เล็งด้วยฮะ เล็งด้วยฮะ
ไอ้ ยิงเลยหน่อย
เอง โอ้โห ครึ่งหลอดแล้วจะตายแล้วดับโลแล้ว
เฮ้ยจะตายแล้วน่ะ
ลังเล ลังเลจะล่วง โอ้โหล่วง
เฮ้ยลังเลตาย
ยังยังล่วงอยู่
ดับโหลดดับโหลดได้ไหม
ยังยัง
มันลูกใหม่มันลูกใหม่
หน่อย
มัดแล้วมัดแล้วมัดแล้ว
นี่มันลูกเก่า
แยงแยง
ไหนวะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายไหมไม่ตายไม่ตาย
ตายไหมตายไหม
ตาย
ยัง
ยังยังเอาโดดก่อนเอา
อีกนิดเดียวเองนะ
เอาให้มันตายดิเอามันตายดินิดเดียว
ตายยากจังวะ
ยังไม่ตาย
ล่วงแล้ว
ตาย
สามรอบอะไอ้
พอมันตายแล้วคนอื่นไม่ตายได้แล้ว
จานเกิดเยอะจานเกิดเยอะ
ไม่จะจานเสียงจริงเลย
น้องน้องมาแล้วอ่ะ
เวลาเกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วจะตายอีกแล้ว
น้องมา
เบิร์ทับเบิร์ทับ นี่นี่เนี่ยจะตายแล้ว
ทำไม่ได้โดนดาบเก่าอยู่
ละจานจานตายแล้วจานตายแล้ว
หมดทับแล้ว
อีกรอบนึง
ตายแล้วเลยตายแล้ว
ตายแล้ว
ยังยังยังนี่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 อยู่นี่ มาดิจาน ไอ้ที่นั่นโอ้โห
เฮ้ยอีกนิดเดียวเฮ้ยไม่จานช้าโดนโดนโดนนี่อยู่
เฮ้ยหลังจาก มาซ้ำแล้วมาซ้ำแล้วเอาก่อนเอาก่อน
ดาบเก่าทำแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกไอ้เลจะตายแล้วเลจะตายแล้วเร็ว
ลง ได้แล้วจะตายแล้ว อีกเก้าวังแม่งเลยสัส
กูดูตายแล้ว นี่ไม่เกี่ยวตายแล้วเอาเถอะไอ้เหี้ยคอแข็งแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ยเราเกิดสองดีกว่ามึง
ไปก่อน
น้องอมตะมาแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
เออนกมาแล้วจะสองเลยสอง
ไอ้สัตว์จะหาย
อุ้ย
ถอยเถอะพี่เล่เชื่อกูเถอะ
เดี๋ยวคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
เลล่วงไปห้าสี่สี่ห้ารอบโอ้โห
เออ
จานหมอจานไปนอนเนี่ยจาน